ไม่มีขนมหรอกลีโอ ขนมแล้วติดนิสัย สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามาเข้าป่ากัน อากาศค่อนข้างเย็นเลยละจ้ะ กี่องศา บอกหกองศาแต่ว่า มันดูเหมือนจะ มันคือจังเย็นกว่าหกองศาไหมคะ อากาศมันเย็นมันเย็น หนาวหนาว หนาวหนาว หรือใส่เสื้อมาบาง หรือใส่เสื้อมาบางเมื่อนี่มันเลยหนาว อัน บอกเก้าองศาเนาะแต่ว่าอยู่บ้านโชว์ว่าหกองศาไงค่ะ ก็เลย โอ้ย นั่น ก็เลยใส่มาบ่หนาฮะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณโอลานคุณอรุณีสวัสดีจ้า มามาเก็บเห็ดกันสวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้ง สวัสดีครับผม ป่าก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว จริงนั่งเจาะลงหัน เห็นเห็ดเห็นเห็ด สวัสดีค่ะ สุภูสุคนสวัสดีจ้า อ่า ตอนนี้จักโมง บ่ายโมงสิบห้าค่ะ แต่ว่าอากาศมัน เย็นมาก เบ้ยบัง งามใช่เล่นนะเนี่ย งามงามงามอยู่ งามอยู่งามอยู่งามอยู่ แถวนี้น่าจะขึ้นอินเทอร์เน็ตดีจ้ะ น่าจะชัดอยู่ น่าจะงามอยู่ ว่ามันอากาศสิอุ่นค่ะ แต่ว่าย่างมาได้สักพักแล้วล่ะค่ะ ก็เริ่ม อุณหภูมิก็เริ่มร้อนๆขึ้นหน่อยแล้ว ค่ะ วันนี้หยุดนะคะ วันนี้หยุดก็เลย มาเออระเหยลอยชาย ก็เลยต้องรีบเข้าป่า อุ้ยพุ่น อุ้ยพี่กระหลายพุ่นพุ่นพุ่น เลี้ยวเห็นตะไก่ ว้ายเบิ้งเบิ้งมาเจ้าเบิ้งพี่ พี่พี่พี่ พี่ค่ะ บ่พี่ พี่เป็นดวนเลย เป็นดวนเลยพี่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  พี่ค่ะ มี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  ป่าโซนนี่ นั่นตัวไหน รอบที่มาประจำทุกปีอยู่ค่ะ แถวนี้ แต่ว่าอัน มื้อนี้เขาล่าสัตว์แหม บ่บ่แม่นหมองนี้ดอก ตอนแรกว่าจะกลับเข้าไปทางใน เขาก็เลยแบบ ปิด เอาแนวมากั้นถนนเลย ปิดเลยนะ ปิดเลยก็เลยพี่โอ้ยเบิ่งหมูเจ้าเบิ่งขามัน เขาเนี่ยมากั้นถนนไว้คนเขาค่ะ เพราะเขาล่าสัตว์ทางใน เฮาก็เลยมาเก็บกองแกงแถวแถวนี่แหละ ไปก่อนพี่พี่ สวยอยู่สวยอยู่เยอะอยู่จ้า หัวก็มาค่ะ อยากบอกว่าตื่นสวย <laughs> พี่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 ดอนพี่ ตื่นสายก็เลยเข้าป่าช้า เดี๋ยว มื้ออื่นก็หยุดอยู่ก็วางแผนว่าสิเข้าป่าอยู่ล่ะค่ะมื้ออื่น ช่วงนี้อยู่ในหญ้ามอดมันก็สิแบบขาเหี่ยวๆใช่ ขาจะยาวๆเลย ขาเหี่ยวขาเหี่ยว เพียมึงดู สวยๆค่ะ ตัวนี้เห็ดดำ แต่ว่าช่วงนี้ก็เก็บตากค่ะ เพื่อแบบว่าเขาเศร้ากักโตบ้านเฮาก็สิได้ ได้แบกกลับบ้านเนาะ ไปฝากพี่ฝากน้องทั้งพุ่นล่ะค่ะ ฝากแฟนคลับ เนี่ยสวยๆอยู่ สวยๆอยู่ สวยๆอยู่ คณะนี้น่าจะเป็นแบบว่า เห็ดเซตหลังจ้ะ เห็ดเซตหลังชุดหลัง แถวนี้มันก็จะ หากเงี้ยวๆค่ะ บ่แม่นหากนี่เกินว่าขาเงี้ยวเพราะว่ามัน อยู่ในหญ้าอยู่ในหญ้ามอดขาก็จะยาวๆหน่อย จ้ะ อันจักชัดบ่ชัดนะคะ ชัดไม่ชัดนี่เลี้ยวแต่อินเทอร์เน็ตไหมคะแต่ละหม่อง แต่ว่าหม่องนี้น่าจะอินเทอร์เน็ตน่าจะค่อนข้างแรงอยู่น่าจะพอได้อยู่ น่าจะชัดอยู่ เป็นเน็ตดีครับอันบ่ดีนี่มันขากล้องเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่พี่ มา ขาก็จะยาวๆค่ะมันอยู่ในหญ้ามอดเนาะพี่ อู้มันดอก ดอกนี่ดอกนี่ อึ๊บพี่ สวยมากแล้วค่ะ แต่มันเปื่อนขึ้นมาสิก็ตัดออกคือเอาค่ะ ดอกแม่ขวัญนั่งจุ้งปุกอยู่พื้น พุ่น ย่ามของเรา ง่วยพุ่นละค่ะ อึ๊บ อีกไหมเนี่ย ซองซอง หาเห็ดก็จะประมาณนี้เอา มีซ่องกวงซ่องไก่ นี่เด้อค่ะนี่ มาหน่อย มาไป ซ่องหวงไก่ เป็นป่าหญ้ามอสจ้ะบัก บักบลูเบอร์รี่ไม่ไม่ไม่ ต้นบลูเบอร์รี่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ ถือว่า โอเคค่ะมันมัน ถ้ามีเห็ดคือมันจะเก็บง่ายแล้วก็ ตั้งกล้องง่ายน้ำค่ะ เห็ดเท่าอยู่ในหลืบค่ะ บนนั่นก็ถือว่าเป็นเป็นเพียงอยู่เพื่อนค่ะ เห็ดพอได้เห็ดพอได้ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาคุยน้ำ เอาตัดเห็ดกันแป๊บแป๊บ โอ้ย ดอกกระคู โอ้ยพี่ พี่ดอกไง ปอนมึงเจ้าเบิงมึงขาดอกนี่ โพดโพบักโม่บักแตง เอาอะไรล่ะลูก อ้นอั่วอ้นอั่ว ก็จะประมาณนี้ค่ะเก็บเห็ด เดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆหัวก็ได้ปลากล้องแกงประมาณนี้แหละค่ะ เอาได้ตะขาเก่าขามันใหญ่ หัวหลุด วะยังวะ เว้ย ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อเดี๋ยวคุยน้ำค่ะ แป๊บนึง หาเห็ดเขาก็จะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ สุ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่า ถ้าผู้ใดเคยมีหมอง ที่แบบเห็ดเคยออกกันสิค่ะ ก็ไปเบิ่งหมองจังซั่นล่ะค่ะเพราะว่ามันเห็ดเฮามันขึ้นหมองเก่า เนี่ยเรามันขึ้นมองเก่าอุ้ยผลผลผล มาค่ะก่อนหนึ่ง โอ้ย พี่พี่ บ่ดกกะพ่อมีเก็บค่ะ ไม่อลืออหลังไม่อลืออหลังแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ พี่ เป็นก่อยค่ะ งามอยู่งามอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ถ่ายทอดสดนะเมาม้อยกันพอประมาณ นะ ชัดบ่ค่ะบ่ค่อยชัดบ่ เดี๋ยว สวัสดีครับผม มื้อนี้เก็บเห็ดดำจ้าเห็ดอื่นบ่ค่อยมีเห็ดอื่นบ่ค่อยมีค่ะคุณอรุณี พอได้พอได้สวัสดีค่ะคุณสมัยคุณ ธัญญาบ่จ้า เรียกธัญญาบ่น่าจะซื้อธัญญาเนาะสวัสดีค่ะคุณวงเดือน ทุ่มกว่าพอดีค่ะอยู่นี่ก็จะประมาณ บ่ายโมงกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณ ธัญพิมลว่าจ้า ดอกเห็ดเริ่มเริ่มใหญ่แต่ว่าซุ่มขึ้นใหม่กับกะมีซุ่มขึ้นใหม่กะหลาย เริ่มใหญ่กะมี สวัสดีค่ะคุณ กัญญากรมาจ้ะ <laughs> เห็ดยังมีค่ะเห็ดยังมียังมีเยอะอยู่เยอะอยู่แต่ว่าแค่หาให้พอสวัสดีค่ะคุณสุดารัตน์คุณพี่นิสาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ อ่าชา ชากิล่าป่ะจ๊ะ ขออ่านไปเรื่อยดิ โอ้ถ้าบ่ค่อยชัดมันเป็นน้ำอินเทอร์เน็ตค่ะก็ขออภัยหลายๆอ๋อต่างประเทศโอทากักโตกา อ่าสวัสดีค่ะคุณแสงวันมาจ้าเฮ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณรุ่งสุริยา คุณนิชา ผู้สาวขาเลาะแมนค่ะปะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณรัตดาคุณสำเนียง น้องไม้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอังซิมา ท่านค่ะคุณ นัทนันทการนัฐการ นะนัฐการ สวัสดีค่ะ ลีโอก้าใส่เสื้อก็ไม่หนาวลีโอบ่หนาวใช่ไหมขวัญค่ะ แม่ขวัญเนี่ยหนาว อ๋อมันอินเทอร์เน็ตบ่ดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโกโก้มาค่ะมามาทันทันวันนี้สวัสดีค่ะคุณ ตวงพรมาจ้ะ โอ้ยขอโทษขออภัยล่ะสวัสดีค่ะคุณ วุ้น คุณหมิงมาจ้ะ เนี่ย สวัสดีค่ะ คุณ ชื่อหน้าปลวกบ่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณกัญญากร โอ้อ๋อดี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  ท่านแชทสดค่ะมื่อนี้มื่อนี้ได้ได้คุยกันจักหน่อย ลีโอก็จะติดเป็น จี พี เอส จ้ะ จี พี เอส กันกันหลง กันหลง แม่ขวัญบ่ติด ส่วนมากก็จะเป็นโทรศัพท์ไปนำจังซี่ค่ะ อ่า ลีโอมีวันนั้นอ้วกไปสามรอบค่ะ ก็เลย จะเฝ้าเฝ้าเฝ้าดูอาการเป็นเกือบมื้อเลยค่ะ คือบ่ให้กินหยังเลย อืม สวัสดีค่ะ คุณวาวา ตอนนี้ประมาณหกองศาค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเย็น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  เห็ด เห็ดพอได้ค่ะ ที่ทายให้เบิ่งเมื่อกี้ก็พอมีมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องย่างหาเรื่อยๆค่ะย่างหาเรื่อยๆก่อน ปากกระแตกค่ะ อัน ช่วงนี้ก็เข้าป่าค่ะ จังใดก็ฝากฝากด้วยนะคะ เข้าป่าบ่นเก็บเงินเก็บทองไว้แล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณ กันกันกัญญากรมาจ้ะซื้อนี่เนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่โรนะภูสิงห์มาจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาเรื่องสุขภาพ ย่ายอยู่บ้าน แม่แม่ขวัญเพิ่นเพิ่นสิผ่าเข่าสวัสดีค่ะ คุณกัญญาวัน ขอบคุณมากค่ะ แม่แม่อยู่บ้านเขาเขาเล่าบ่ดีเนาะขาเรางอบ่ได้เราสิผ่าเข่าสองข้างเลยพร้อมกันนะจ๊ะวันที่สิบเก้านี่ค่ะ จักสิเป็นจั่งใด <laughs> สวัสดีค่ะ คุณน้ำฝนสวัสดีจ้า อืม ยังเลยค่ะได้ เพิ่งมาได้ก้องแก้งนี่แหละจ้ะ เก็บกันแต่เห็ดเห็ดถือว่าดอกสวยค่ะ ขาก็ยาว สวยขาก็ยาว ฮ่า สวัสดีค่ะ คุณสุภานิกา คุณ อ๋อ จะจะเป็นน้องชายจ้าอยู่กับยายน้องชายแม่ขวัญ สวัสดีค่ะ คุณยายพากับหลานกับหลานหน่อยสวัสดีค่ะ คุณ รัชนิกรมาจ้าค่ะ ก็จะเป็นน้องชายแล้วก็ญาติญาติเป็นน้าเป็น ป้าอยู่ใกล้ๆกัน หลายค่ะ หลายคน แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นน้องชายละจ้ะ มาซอยดูแลยาย เพิ่นก็ห่วง พาเขาเพิ่นว่าวันที่สิบเก้าสวัสดีค่ะ คุณทองสุข อากาศเย็น เบิ่งแม่ขวัญใส่เสื้อมาบ่ ปกติใส่เสื้อเหลืองมันมันจะอุ่น อ๋อค่ะ คุณพี่แหม่มสวัสดีค่ะค่ะคุณพี่แหม่มคุณ อ่า ขอบคุณมากค่ะ โอ้แม่นบ่ค่ะ พาคุณ อังสิมาพาบ่เป็นตาย้านแม่นบ่ค่ะ <laughs> คุณโกโก้สวนผักล่มแล้ว อู้แต่ว่าแครอทได้กินปีนี้ ลืมลืมลืมถ่ายให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะสุผู้สุคน ตอนนี้อ่าประมาณบ่ายโมงครึ่งจ้ะ แม่ก็จะผ่าเข่าสองข้าง แข้วก็บ่เหลือแล้วค่ะแม่ แม่แม่ขวัญอายุบ่หลายปานใดเดะแต่ว่าแบบ ประมาณเจ็ดสิบ แต่ว่า ไปหมดแล้วแข้ว ขอบคุณมากๆค่ะ คุณอรุณี ก็จะมีน้องชายกับหลานสาวน้อยอยู่นำค่ะ แม่แม่ขวัญ แล้วก็หลานน้อยแม่เขาเสียชีวิต ก็จะเป็นน้าๆรอบๆบ้านเนาะมีน้าลุงป้าน้าอาอยู่ใกล้ๆรอบๆค่ะช่วยกันดูแล แต่ยายอยู่บ้าน นั่นแหละ เฮ้ย <laughs> เว้าเรื่องแม่แล้วห่วง สวัสดีค่ะคุณนุจริน เว้าเรื่องแม่แล้วห่วง เป็นห่วงยายอยู่บ้านอยู่ ว่า อืม อุ๊ย ขอขอโทษ <sighs> อืม แม่นค่ะ สวัสดีค่ะคุณ อ่า มงนภาเปล่าค่ะมุน อืม ค่ะเข่าเสื่อมค่ะ อืม <sighs> บ่ <laughs> ขอโทษค่ะเว้าเรื่องยายมาแล้วอืมบ่เป็นหยังนะผ่าเข่าซื่อๆแต่ว่าก็ <sighs> จริงๆบ่คิดว่าบ่คิดว่าอั่นความรู้สึกส่วนตัวมันมันมันสิแรงปานนี้ <sighs> สวัสดีค่ะคุณนิตาคุณพี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ <sighs> เออสวัสดีค่ะคุณสุพรรณิกา อืม <sighs> บ่ตอนแรกว่าสิเว้าให้ฟังซื่อๆบ่คิดว่าความรู้สึกแบบอืม แฮ่งใกล้มื้อผ่าตัดแฮ่ง <sighs> แฮ่งห่วงค่ะ <sighs> สวัสดีค่ะคุณทิพวรรณสวัสดีสวัสดีซุผู้ซุคนค่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน จริงๆว่าสิเว้าให้ฟังซื่อๆค่ะบ่บ่คิดว่าบ่คิดว่าอารมณ์สิสิออกมาจั่งซี้ค่ะคุณโอฬารขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณซุผู้ซุคนค่ะขอบคุณซุผู้ซุคนค่ะ <sighs> จั่งใดก็อืม <sighs> ก็ส่งกำลังใจช่วยยายอยู่บ้านค่ะสวัสดีค่ะคุณไพ อืม ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ พี่จิราวัลย์ <sighs> โอ้ยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สุผู้สุคนขอบคุณค่ะ พระคุ้มครองเช่นกันเด้อค่ะ คุณพรจิตขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ <sighs> สวัสดีค่ะน้องแก้ว คุณปังปังสวัสดีค่ะปลอบใจแม่ด้วยนี่ น่ารักมาก โอเคค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ สุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ อืม มีคนปลอบใจ มีคนปลอบใจค่ะมื้อนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สุผู้สุคน ให้การดูแลสุขภาพเช่นกันเด้อค่ะ จริงๆก็บ่กะสิดราม่าดอกค่ะกะสิเว้าให้ฟังซื่อๆกะสิเว้าให้ฟังซื่อๆว่าเฒ่าแม่ผ่าเข่าเร็วๆนี้มื้อวันที่สิบเก้านี่ค่ะเฒ่าแม่ผ่าเข่าเลาเข้าไปนอนโรงบาลตั้งแต่วันที่วันที่สิบสองค่ะ นี่ก็ใกล้แล้ว บ่บ่บ่คิดว่าอารมณ์สิออกบ่คิดว่าสิดราม่าสิแตกขนาดนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะ สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองเช่นกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ พระคุ้มครองจ้ะ